กดติดตามน้อมรับคำทำนายก่อน สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สาม วัน เจ็ด วันนะคะ มาดูสิบเรือนชะตาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะ หลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้ สิ่งดีๆจะกำเนิดเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะอ่าในเรือนของตนุนะคะ คุณได้ Strength Strength หมายถึงในช่วงนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นเสาหลักของบ้าน เสาหลักของครอบครัว หรือไม่งั้นก็เป็นผู้ชาย ก็เป็นคนที่แบกภาระแบกหนี้สินพูดอะไรไม่ค่อยได้นะคะอ่าช่วงนี้เป็นคนที่แบกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องหลานนะคะอ่าเป็นคนหาคนเดียวเลยในช่วงนี้นะอ่าตัวเรานะคะ ดวงชะตาของตัวเราเองนะคะ พึ่งใครไม่ได้เลยเนาะช่วงนี้ต้องพึ่งตัวเองนะคะ รู้ว่าเหนื่อยว่าท้อ แต่คุณมันเก่งอยู่แล้ว คุณมันเก่งอยู่แล้วนะคะอ่าตกเรือนกัมมะนะคะโอ้ตกเรือนกระดุมพระนะคะ กระดุมพระในช่วงนี้การเงินของคุณจะเข้ามาหลายช่องทาง และก็ออกหลายช่องทางในเวลาเดียวกันนะ มันขึ้นมาเลยว่าช่วงนี้มีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินนะคะ มีเกณฑ์การเงินอาจรั่วไหลนะคะ การเงินอาจรั่วไหลนะ แต่คุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถึงจะออกไปหลายช่องทางก็เข้ามาหลายช่องทางเช่นกัน ช่วงนี้ใช้จ่ายเงินให้มีสติมากๆนะ อ่า ตกเรือนกระดุมพระนะ การเงินทรัพย์สินของคุณในช่วงนี้นะคะ อ่า มีเกณฑ์การโยกย้ายแปรผันแปรเปลี่ยนนะคะ ยังไม่นิ่ง การเงินยังไม่นิ่งนะคะ เข้าออกหลายทางนะ ยังไม่มีเก็บในช่วงนี้นะ ตกเรือนสหัส สหัสชะ สหัสชะคุณได้ไพ่ Temperance นะ คุณได้ไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ Temperance บ่งบอกว่าช่วงนี้นะ การไปเจรจากับหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ แต่ขอให้คุณมีสตินิดนึงนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยพูดค่อยจากันนะ การเดินทางการเจรจาการสื่อสารนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ไปคุยกับใครก็แล้วแต่นะ หุ้นส่วนเพื่อนนะคะ ก็จะดีนะ เพื่อนรักด้วย แต่ว่าอารมณ์ตัวเองอย่าใช้อารมณ์ในการเจรจาหรือการพูดเด็ดขาด เพราะคุณชอบเอาอารมณ์เข้าไปพูด ชอบโมโหโทสะนะ ชอบคิดเรื่องเก่าเอาไปพูดนะคะ อ่า นะ เวลาคุยกับเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่า ขอให้มีสติมีอารมณ์ให้มากๆนะคะ อ่า ต่อไปในเรื่องของพันธุ พันธุคุณได้ Queen of Cups นะคะ อ่า ในเรื่องของพันธุนะคะ อ่า มีเกณฑ์การได้เดินทาง ยานพาหนะนะคะ มีเกณฑ์การที่จะได้เดินทางนะคะ อ่า แล้วก็ครอบครัวคนในครอบครัวนะคะ ผู้ชายจะนำโชคมาให้คุณ ผู้ชายจะนำโชคมาให้คุณนะคะ เป็นผู้ชายผิวขาวนะ จะนำโชคมาให้คุณเป็นวัยกลางคนนะคะ ไม่แก่ไม่เด็กนะ วัยกลางคนก็จะอยู่ราวๆ อ่า ยี่สิบ ขึ้นไปหา สามสิบ นะคะ วัยกลางคนนะ คุณจะมีข่าวดีนะคะ อ่า คุณจะมีข่าวดีนะคะ พันธุนะ เดี๋ยวจะได้เดินทางแล้วก็ไปไหนหรือจับลอตเตอรี่อะไรก็จับกับผู้ชายที่เป็นคนผิวขาวอ่ะ สูงขาวอ่ะนะคะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยเบอร์นะ ปุตตะ อ่ะ ไปดูไพ่ปุตตะคุณ ว้าว ขึ้นไพ่เงิน ขึ้นไพ่ Eight of Pentacles ขึ้นไพ่การเงินนะคะ ปุตตะคุณได้แน่นอนนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ อาจจะให้ เอ่อ ลูกหลานหยิบให้ก็ได้นะคะ อาจจะให้ลูกหลานหยิบให้หรือตัวคุณหยิบเอง แต่หยิบกับผู้ชายที่เป็นผิวขาวเวลาซื้อลอตเตอรี่หรือคุณเดินทางไปที่ไหนอ่ะ คุณสามารถหยิบได้เลย เพราะคุณจะมีข่าวดีฟุกๆแบบงงๆเกิดขึ้น คุณจะได้โชคได้ลาภนะคะ อ่า ปุตตะมาแล้วสิ่งดีๆจะกำเนิดเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณจะได้เงินแบบลาภลอยอ่ะ หลักแสนหลักล้านน่ะ นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะ โชคใหญ่วิ่งเข้าหานะคะ โชคใหญ่วิ่งเข้าหานะ และยิ่งคุณนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม เงินจะเข้าเยอะ เงินจะหลั่งไหลเข้าเยอะในช่วงนี้ นะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูอรินะคะ มาดูเรือนอริของคุณสินะ อ่ะ King of Pentacles นะคะ อ่า ได้ Queen of Pentacles เลยนะ ได้ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญมันขึ้นมาเลย อริคุณมีไหม อริคุณไม่มีนะ เพราะว่าอริคุณกลายมาเป็นเพื่อน กลายมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อคุณ กลายมาเป็นเกื้อกูลกันนะคะ ตกอรินี่คือคุณมีเงินคุณมีทรัพย์แล้วอะมันมีแต่คนอยากเข้าหาคุณอะในช่วงเนี้ย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมีคนเข้ามาหานะคะ อริไม่มี ตกอริไม่มีดวงดีดวงเปิดนะ พอตกอริปุ๊บคุณรวยปั๊บเนี่ย คนที่แบบ ไม่ชอบเราอะชอบเราทันที รักเราทันที มีแต่คนรักนะ อ่ะ ตกเรือนปัตตนิ ปัตตนิคุณได้สิบเหรียญ โอ้ คู่รักคู่ครองคอย support คุณมีโชคกับคู่ด้วยเช่นกัน คู่หาเงินเก่ง คู่หาเงินมาให้ก็เป็นข่าวดี เป็นข่าวดีเลยสิบเหรียญนะคะ อ่า ตกคู่รักคู่ครองนะ คุณกับครอบครัวเนี่ยมีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สิน มีและนะคะ เดี๋ยวจะมีมากกว่านี้อีกนะคะ เป็นคู่ดวงสมพงษ์กัน อยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวย อยู่ด้วยกันแล้วมีเงินมีทรัพย์นะคะ มีเงินมีทรัพย์เลยนะคะ อยากจะบอกว่าตกปัตตานีคู่รักคู่ครองนะ หุ้นส่วนในช่วงนี้คุณก็ดี หุ้นส่วนดีการเงินนะ คล่อง การเงินคล่องเลยช่วงนี้ ข่าวดีไหมล่ะแม่นะ อืม ตกมรณะมรณะคุณได้สามเหรียญนะคะกลัวทำไมล่ะไม่มีเกณฑ์การตายพัดภาคจางห่างหายไม่มีแน่นอนมีแต่เกณฑ์การจะได้รับข่าวดีได้รับโชคดีมีเกณฑ์จะถูกหวยจะมีคนมาให้หวยด้วย อยู่ดีๆก็จะมีคนมาให้หวยเนี่ยเห็นไหมคนมันดวงเปิด คนมันดวงเปิดอยู่บ้านเฉยๆก็จะมีคนมาให้หวยหลับตาจับก็จะถูกหวย นะคะอ่าหลับตาจับก็จะถูกหวยจะได้เงินจะได้โชคนะมรณะคุณไม่มีโรคร้ายกลายเป็นโรคดีนะคะอ่าใครที่เจ็บป่วยออดๆแอดแอดจะได้ยาดีหมอดีหายฟื้นคืนชีพไม่ตายละมาเจอคลิปนี้ดวงดีดวงเปิดและแชร์เขาบอกเขาด้วย นะคะสิ่งที่คุณเจออยู่โรคที่คุณเป็นอยู่เดี๋ยวจะหาย จะมีปาฏิหาริย์เดี๋ยวหายแน่นอนนะบอกเลยนะคะอ่า ไปดูในเรือนมรณะ นะคะเรือนมรณะของคุณนะคะอ่า ไปดูเออไปดูในเรือนสุภะนะไปดูในเรือนสุภะสุภะความสำเร็จชื่อเสียงมาด้วยตัวเองยิ่งทำยิ่งได้นะคะสิ่งที่คุณทำอยู่นะหรือกำลังคิดจะทำหรือทำแล้วแล้วเหนื่อยแล้วท้ออย่าท้อ ใส่กำลังไปเต็มที่ใส่กำลังไปเต็มที่รวยเลยบอกเลยว่าจะรวยนะคะอ่าสุภะนี่รวยแน่นอนแปดเหรียญสุภะคุณตกแปดเหรียญนะอ่าแล้วมรณะคุณไม่ต้องกลัวมรณะคุณตกสามเหรียญมรณะให้โชค นะคะสิ่งดีๆกลับกลายเป็นสิ่งดีพลิกร้ายกลายเป็นดีเป็นไปได้ไงอ่าเป็นไปได้ยังไงนะคะช่วงนี้ข่าวดีเลยข่าวดีเลยใครที่เข้ามาเจอนะบุญนำพาดวงเปิดวาสนาได้เจอกันกัมมะนะกัมมะตก King of Cards นะคะ กัมมะนี่ไม่ต้องห่วงนะกัมมะ อาชีพการเรียนรู้เดี๋ยวมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยแนะนำมีคนช่วยมีคนช่วยไม่ต้องกลัวเลยอยากจะทำอะไรก็จะมีคนช่วยก็จะมีคน guideline ให้แนวทางแนะนำเรานะคะเป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งดีเนี่ย สิบเรือนชะตาของคุณดีมากเลยนะช่วงเดือนกันยายนใครที่ผ่านเข้ามานะวันที่ อ่าวันที่สิบหกนี้มีเกณฑ์จะถูกรางวัลที่หนึ่งมีเกณฑ์จะได้เงินก้อน เงินก้อนนี้สามารถปลดหนี้ได้เลยขึ้นอยู่กับฐานบุญบารมีคุณนะสะสมบุญให้เยอะๆอย่าทานเนื้อทานผลไม้ได้วันพระยิ่งจะดีมากช่วงนี้ดวงเปิดดวงปังให้ นะคะอ่าสิบเรือนชะตาคุณกำเนิดเกิดขึ้นแล้ว ใครที่รอเงินรอทรัพย์หรือใครที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขอให้คุณได้สิ่งนั้นทันทีทันเวลาหลังจากคุณเห็นคลิปนี้ไม่เกินสามวันเจ็ดวัน เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ นะหรือใครที่ยังไม่ได้ปฏิบัติเต็มที่ขอให้คุณรีบปฏิบัติซะเพราะดวงคุณมันเปิดดวงชะตาคุณมันให้การเงินคุณมันเปิดคุณจะได้อย่างที่หวังอย่างที่ขอ นะคะยินดีด้วยสำหรับคนที่มาเจอไม่มีคำว่าบังเอิญแน่นอนแล้วยิ่งคุณดูจนจบ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบงงๆแน่นอนการเงินโชคลาภมาเลยเต็มเลย นะคะธุรกิจค้าขายจากเงินติดขัดเดี๋ยวจะมีเงิน คู่รักคู่ครองดีพารวยคู่สมพงกันนะคะอ่าอรินะคะอริไม่มีใครที่คิดไม่ดีกับคุณเขาจะกลับกลายมาดีด้วยยินดีด้วย นะเคยทะเลาะกันไปแล้วสิบปีสิบชาติแล้วเดี๋ยวเขากลับมาคืนดีกันยินดีด้วยจ้า